สวัสดีครับช่องแจ๋วกะจ่อยนะครับวันนี้ก็พาทุกคนมาดูวิธีการ ดูแลรักษาเครื่องฟอกอากาศเนาะเชื่อว่าหลายบ้านทุกวันนี้อุปกรณ์หนึ่งที่มีความจำเป็นแล้วก็ใช้กันเยอะก็จะเป็นเครื่องฟอกอากาศวันนี้ผมเอามา ให้ดูมีสองตัวเนาะก็จะมีตัวที่ผม ดี ไอ วาย แล้วก็เคยทำคลิปไว้ แล้วก็ของ Xiaomi สี่ Lite นะครับตัวเนี้ยเป็นเวอร์ชันจีนที่ผมก็เคยทำรีวิวไว้เหมือนกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดคร่าวๆเกี่ยวกับ ห้า วิธีในการดูแลแล้วก็ การรักษาความสะอาดรวมถึงการใช้งานว่าเราจะใช้ยังไงให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเนาะแล้วก็เราจะทำความสะอาดมันยังไงนะครับขั้นตอนแรกแล้วก็ที่สำคัญนะก็จะเป็นการล้างเครื่องเอ้ยล้างไส้กรองเนาะ ถ้าเป็นเครื่องที่มัน เครื่องที่มียี่ห้อมันก็จะเป็นแบบ สามารถถอดประกอบได้ง่ายๆนะอย่าง Xiaomi ตัวนี้ก็เนี่ยนะครับ มันก็จะมีสลักอยู่ตรงนี้กดเข้าไปทั้งสองฝั่งนะครับกดแบบนี้แล้วก็ยกขึ้น มันก็จะถอดออกมาแบบนี้ไส้กรองมันก็จะอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ เราก็จะถอดออกมา ตัวนี้ควรทำความสะอาดทุก สองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์ก็ควรทำความสะอาดเนาะวิธีการทำความสะอาดให้ ใช้เครื่องดูดฝุ่นหรือไม่ก็ใช้ผ้า ที่เป็นผ้าหมาดเนาะเช็ดตัวนี้ออก เช็ดฝุ่นที่เกาะอยู่ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไป เป่าทำความสะอาดนะครับแต่ห้ามใช้น้ำล้างนะครับตัวนี้ ใช้การเช็ดออกเฉยๆก็พอนะครับ ด้านในเราก็ใช้ผ้าหมาดเช็ดออก ส่วนใหญ่มันจะเป็นฝุ่นขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้ผมเช็ดทำความสะอาดไปแล้วเดี๋ยวจะมาดูตัวนี้ ตัวเครื่องที่เป็น ดี ไอ วาย ของเรา <laughs> มันจะแกะยากหน่อยนะตัวนี้เพราะว่า ผมใช้สายไฟมัดต้องถอดตัวนี้ออก แล้วก็ ยกขึ้นก็จะเห็นตัวฟิลเตอร์แบบนี้นะครับ อ่าขั้นตอนที่หนึ่งก็ทำความสะอาด อันดับที่สองก็ทำความสะอาดตัวเครื่องเนาะ นี่นะครับ ลองมาดูเครื่องนี้ที่เราไม่ค่อยได้ทำความสะอาด ว่ามันจะสกปรกแค่ไหนนะครับ ตอนนี้น่าจะสองสามเดือนแล้ว สร้างไว้เมื่อเดือนกุมภานะครับ แล้วก็เปิดใช้งานมาตลอดผมเคยล้างไปรอบหนึ่งฝุ่นเยอะอยู่นะครับ การแกะทำความสะอาดฟิลเตอร์ ตัวที่สำคัญที่สุดของระบบ ฟอกอากาศก็จะเป็น ไส้กรองนี่แหละ เราอาจต้องเปลี่ยนปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งครับ ถ้า บ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงก็อาจต้องเปลี่ยนบ่อย แต่ถ้าบ้านไหนที่ค่อนข้างสะอาดก็อาจจะปีละครั้ง ปีครึ่งต่อครั้งนะ พอมันเป็นเครื่อง ดี ไอ วาย มันก็เลยต้อง ใช้ cable tie รัดไว้แบบนี้ มันก็จะยากกว่า เรียบร้อยครับ มาดูฟิลเตอร์กันว่ามันจะสกปรกแค่ไหนนะ ไม่ค่อยได้ล้างนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีพัดลม ครับ เป็นพัดลมดูดอากาศ สภาพไส้กรองก็ไม่ไม่แย่เท่าไหร่นะครับ ก็มีฝุ่นอยู่ในถัง ใช้ผ้าเช็ดออกนะ ไม่สกปรกมากเท่าไหร่ เครื่องนี้ก็เปิดเกือบทุกวันครับ ไม่ได้เปิดแค่ตอนที่ฝนตกหนักๆที่มันไม่มีฝุ่น เล็กกว่านิดนึงครับ ของเสี่ยวมี่ตัวนี้จะใหญ่กว่านิดนึง จำรุ่นไม่ได้ว่าใช้กับรุ่นไหนนะครับตัวนี้ ใส่กล่องเราความทำทำความสะอาดไปแล้วนะฮะ ทำความสะอาดไส้กรองก็จะประมาณนี้แล้วก็เอาไปเป่า เป่าฝุ่นออกนะครับ ข้างในถังก็เหมือนมีฝุ่นอยู่นะเกาะตามขอบพวกนี้ เราก็ต้องใช้ผ้า ผ้ามันหมาดเช็ดออก ขั้นตอนที่หนึ่งทำความสะอาดไส้กรองนะครับ ขั้นตอนที่สองเราก็จะทำความสะอาด ตัวเครื่อง แล้วก็พัดลมดูดอากาศนะครับ อย่างตัวถังตัวนี้ก็เช็ดทำความสะอาด ตัวเครื่องนะครับ มันก็จะมีฝุ่นเกาะสังเกตก็จะมีฝุ่นนะ ตัวนี้ก็ เช็ด ตะแกรงพวกนี้ ทั้งภายนอกภายในนะครับ มันไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่เนาะ สภาพพวกใบพัดพวกอะไรก็ยังไม่เขอะฝุ่นเท่าไหร่เนาะเราก็จะไม่เช็ดนะครับรอบนี้ ในถังเมื่อกี้เราก็เช็ดไปแล้วก็มีฝุ่นนิดหน่อย ใช้ผ้าหมาดเช็ดนะครับผ้ามันหมาดเช็ดเสร็จแล้วเราก็ ใส่ตัวนี้กลับเข้าไป แบบนี้นะครับ ถังนี้เราก็จะใส่ กลับเข้าไป เราก็จะประกอบ เครื่อง ดี ไอ วาย นี่ก็ ยากตอนประกอบนี่แหละ มันไม่เหมือนเครื่องสำเร็จรูป เครื่องยี่ห้อมันก็จะง่ายหน่อย ตอนนี้ต้องมัดเชือกออก <laughs> มัด สายไฟมัดออก ต้องออกแบบให้มันทำความสะอาดง่ายกว่านี้เนาะ ตอนนี้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก็จะเสร็จ แค่นี้ก็น่าจะพอ แต่เครื่องสำเร็จรูปนี่มันง่ายนะ จับยกวางคลิปเรียบร้อยครับ <laughs> เพราะฉะนั้น ซื้อแบบสำเร็จมาใช้ดีกว่า ตอนนี้อาจจะประหยัด ในระยะเริ่มแรก แต่สุดท้ายแล้วมันก็มาจบที่แบบนี้อยู่ดีนะครับ เสร็จแล้ว เราได้สองขั้นตอน อันดับแรกก็คือการทำความสะอาดไส้กรอง อันดับสองก็คือ การเช็ดทำความสะอาดตัวเครื่องนะครับ สำหรับสิ่งที่สามที่เรา ควรจะดูแลรักษาก็คือการเปลี่ยนไส้กรองตามรอบนะครับ ไส้กรองมันมีอายุการใช้งานนะ ก็ บ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงหรือว่า มีพรมมีฝุ่นเยอะๆนะครับ มีคนอยู่เยอะ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนหกเดือนเปลี่ยนครั้งนะ เพราะว่า จุดนี้มันจะเป็นจุดที่จัดเก็บพวกเชื้อโรคพวกอะไรเยอะนะครับ เนี่ยเวลามันดูด พวกฝุ่นพวกไรฝุ่นอะไรต่างๆ มันก็จะมาเก็บอยู่ในนี้ ถ้า เราไม่ค่อยเปลี่ยนตัวนี้มันก็จะกลายเป็น สะสมเชื้อโรคแทนนะครับ อย่างที่สี่ในการดูแลรักษาแล้วก็ใช้งานเครื่องฟอกอากาศเนาะ ก็จะเป็น พยายามอย่าไปใช้ในจุดที่มันเป็นที่มีความชื้นเยอะนะครับ เพราะว่าเครื่องฟอกอากาศตัวนี้มันมันจะทำงานโดยการดูด ดูดอากาศเข้ามาแล้วก็มามาใช้แผ่นกรองไอ้ตัวเมื่อกี้ ในการฟอกอากาศในการกรองอากาศเนาะ ถ้ามันมีความชื้นเยอะๆไอ้ตัวนี้มันก็จะกลายเป็นสะสมเชื้อรา แล้วก็เชื้อโรคแทน เพราะว่าแผ่นกรองจริงๆมันต้องแห้งนะ แล้วก็ ดูดอากาศมาผ่านมันก็จะดักฝุ่นดักฝุ่นไว้อะไรเงี้ย แต่ถ้าอยู่ในสภาพอากาศที่ชื้นก็จะกลายเป็นว่า ความชื้นมาเกาะที่ตัวฟิลเตอร์แล้วก็ เชื้อโรคจากฝุ่นมาเกาะตรงนี้กลายเป็น แหล่งสะสมเชื้อราเชื้อโรคเต็มไปหมดเลย <laughs> ข้อสี่ข้อห้ามันเหมือนจะรวมๆกันนะคือการการตั้ง เครื่องควรจะอยู่ในจุดที่มัน มันเป็น จุดที่แอร์ลงแล้วก็มีอากาศถ่ายเทได้ง่ายแล้วก็ อาจจะใช้พวกพัดลมช่วย พัด อากาศที่มันฟอก ออกไปด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ให้อากาศใหม่ที่เราจะฟอกเข้ามาด้านล่าง ข้างบนก็ใช้พัดลมเป่า ให้อากาศมันที่ผ่านการกรองแล้วไปที่อื่นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือหลักการในการ ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศที่ดีก็ควรจะอยู่ในจุดที่มัน มีอากาศถ่ายเทไปบริเวณอื่นได้ง่ายไม่ควรจะไปตั้งมุดไว้ที่มุมหรือว่าไปมุดไว้ที่ใต้โต๊ะที่ อากาศมันไม่ค่อยหมุนเวียนนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ อย่างเครื่องที่ผมติดตั้งก็จะติดตั้งไว้ตรงกลาง กลางบ้านแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีพัดลมในการช่วยเป่าอากาศนะครับ ตอนนี้ผมปิดพัดลมอยู่นะเพราะว่าถ่ายคลิปอยู่ปกติก็จะเปิดพัดลมตัวนี้แล้วก็ให้มันส่าย อากาศที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับที่เป็นอากาศสารเนี่ย ไปทั่วห้องนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปที่ผมทำขึ้นคลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ใช้งานเครื่องฟอกอากาศไม่มากก็น้อยเนาะ เครื่องฟอกอากาศแม้ว่ามันจะเป็นเครื่องเอ่อที่เรา ดี ไอ วาย ขึ้นมาหรือว่า เครื่องที่เราซื้อเป็นเครื่องเอ่อ แบรนด์ต่างๆหลักการในการดูแลก็คงไม่ต่างกันมากก็คือดูแลเรื่องความสะอาดไส้กรองการติดตั้งแล้วก็ ความสะอาดของตัวเครื่องอะไรประมาณนี้แล้วก็ พื้นที่ติดตั้งให้มันมีความอากาศถ่ายเทนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้เพื่อให้เรา ได้ใช้เครื่องที่มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในการฟอกอากาศ ที่เราจะหายใจเข้ามาเนี่ยนะครับ คือถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองบ่อยไม่ได้ทำความสะอาดเครื่องเลยสิ่งนี้มันก็จะกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคซึ่ง มันก็ไม่ตรงกับจุดประสงค์ที่เรามีเครื่องฟอกอากาศไว้ในบ้านเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับเผื่อมีความรู้ดีๆ ก็จะมาแนะนำกันอีกทีนะครับ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ